สวัสดีครับนักเรียนทุกคน วันนี้นะครับคุณครูก็มีโอกาสได้มาสอนวิชาคณิตศาสตร์ป .3 นะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาอธิบายให้ความรู้เรื่องนะครับนี่นะครับตรงหัวข้อบอกเขียนบอกเวลาโดยใช้จุดมหัพภาคนะครับ บอกเวลาโดยให้มีจุดนะครับ ก็หมายความว่านะครับนาฬิกานะครับ เราดูนาฬิกาก็จะรู้เวลานะครับว่าเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ เวลาเราจะไปสถานที่ต่างๆ ติดต่องาน มาโรงเรียน ไปห้างไปถ่ายบัตรประชาชนนะครับ เขาก็จะบอกเวลาว่าเช่นห้างเปิดเวลา 9 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาอย่างเงี้ยเขาเป็นคำพูดที่เป็นทางการนะนาฬิกานะแต่ถ้าบอกว่าห้างเปิด 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นภาษาที่ทั่วๆไปที่เราถนัดใช้นะครับ แต่เวลาเขียนนะครับ เขามักจะเขียนเป็นตัวย่อนะครับ วันนี้นะครับก็จะมีนะครับนี่เวลานะครับที่บอกมาเป็นภาษาพูดที่เป็นทางการนะครับ เช่น 20 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ แล้วให้เรามาเขียนเป็นตัวย่อแบบนี้เห็นไหมเขียนเป็นตัวย่อก็คือ 20 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ รู้เวลา 20 นาฬิกา 20 นาทีเหมือนกันนะครับ แต่ว่าไม่เขียนเป็นแบบตัวเยอะๆแบบนี้นะครับ มันดูเยินเยอะนะครับ ดูไม่อะไรนะเขาเรียกว่าเป็นยังไงอะดูยากเกินนะครับ มันดูยากเกินประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับ ข้อนี้ตัวอย่างมีแล้ว ต่อไปข้อนี้นักเรียนคิดว่าจะเป็นเขียนเป็นตัวย่อเขียนยังไง ก็22 นาฬิกานะครับ 22 นาฬิกา ก็เขียนไปเลยนะครับ เนี่ยครูจะบอกนะ 22คำว่านาฬิกาเนี่ยเปลี่ยนมันเป็นจุดซะนี่ก็เป็น 22 นาฬิกาไปแล้วนะครับ มีนาทีไหมไม่มีนาทีเราก็ต้องใส่ 0 2 ตัวนะครับ แล้วก็ใส่นออย่างนี้นะครับ ก็คือ 22 นาฬิกา จุด00 นหมายถึง 22 นาฬิกา 0 นาทีนั่นเองนะครับ แต่เขาใช้เลข 2 หลักในการเขียนนะทั้ง เอาอย่างนี้คุณครูจะบอกว่าเลขข้างหน้าจุดมันเป็นเลขบอก เวลาที่เป็นชั่วโมง เลขข้างหลังจุดมันเป็นเลขบอกเวลาที่เป็นนาทีนะนักเรียน ที่บอกเป็น ชั่วโมงมันก็จะมี2หลักนะครับ มี2หลัก บอกเป็นนาทีก็จะมี2หลักนะครับ ก็ให้เราเขียนเป็นเลข2หลักนะครับ ดูแล้ว เราต้องดูตัวอย่างนะครับดูตัวอย่างนะ เราถึงจะรู้จักว่าอ้าวถ้ามันมีตัวเดียวเหมือน9นาฬิกาเนี่ยเราจะเขียนเป็น2หลักได้ยังไงนะครับ9นาฬิกาหมายถึงตัวนี้บอกเป็นโมงนะครับเป็นโมงนะ ก็คือ อันนี้เรียกว่าบอกเป็นรายชั่วโมงนะครับ ก็เรามาเขียน9ไว้ก่อน9นาฬิกาใส่จุดตัวนาทีก็ เขียน45นาทีใช่ไหม45นาที นะครับแค่นี้เรารู้แล้วนะว่า9นาฬิกา45นาทีแต่ว่าเขาต้องเขียนเป็นเลข2หลัก ก็ เขามีเลขอยู่แค่หลักเดียวเราก็ต้องเติมเลข0ไว้ข้างหน้าของ เลข9เห็นไหม มันเป็นเลข2หลักแต่0มันไม่มีค่าเพราะ0อยู่หน้าเลขอะไรจะไม่มีค่านะครับถ้ามาอยู่ข้างหลังมันถึงจะทำให้ตัวเลขทั้งหมดนั้นมีค่าแต่ว่าถ้า0อยู่ข้างหน้าเนี่ย มันก็ไม่มีค่าก็เป็น9นาฬิกา45นาที ต้องเขียนให้ครบเซตนะครับมีบอกชั่วโมงบอกนาที แล้วก็มีตัวย่อของคำว่านาฬิกา นะครับ อ้าวนักเรียนก็จะสับสนอีกทีนี้อ้าวคุณครู แล้วไอ้นอหนูมันไม่ได้แปลว่านาทีเหรอ มันไม่ได้แปลว่านาทีนะลูกนะมันแปลว่านาฬิกานะนี่นอหนูจุดนี่มันแปลว่านาฬิกานะ มันแปลว่านาฬิกาให้เรา เขียนย่อเฉยๆอย่างเช่นเห็นไหม ตัวนี้มาต่อ6นาฬิกา คู่ถนัดคู่เขียนอย่างนี้เลย6นาฬิกา10นาที นอหนูก็คือการกินรวบ ถ้าเรามาสังเกตนะมันเป็นนาฬิกาที่บอกชั่วโมงใช่ไหม6นาฬิกา10นาทีไอ้นอหนูเนี่ย คุณครูว่ามันแทนทั้งคำมันย่อมากๆอ่ะแทนทั้งคำว่านาฬิกาตรงหลังเลข6แล้วก็แทนทั้งคำว่านาทีตรงหลังเลข10ใช่ไหม นะ คุณครูก็เพิ่งเข้าใจตรงนี้นะเพราะว่าคุณครูเข้าใจเองโดยอัตโนมัติอยู่แล้วแต่ก่อนนะว่า อันนี้มันคือ6นาฬิกา10นาทีอย่างเงี้ยมันจะบอกอย่างนี้นะ ทีนี้ นี่เห็นไหมเลขก็ต้องใส่2หลัก นะครับ ก็ให้นักเรียนเข้าใจนะว่าอ่ะมาต่อแล้วกัน ดูต่อแล้วกัน 18นาฬิกา50นาที 18นาฬิกานี้บอกเป็นรายชั่วโมงเห็นไหมนี่แล้วก็มีหน่วยบอกว่านาฬิกาไอ้50นาทีก็มีหน่วยบอกนาทีนะครับ มีหน่วยเป็นนาที ทีนี้เราจะเขียนแล้วก็มาเขียนเป็น18ไปเลย18นาฬิกา ต้องมีจุดคั่นระหว่างตัวชั่วโมงกับตัวนาที50นาที ความจริงแล้วในภาษาพูดภาษาเขียนนี่นะ มันจะต้องเป็นนาฬิกาอยู่หลัง18ใช่ไหมเราไม่เอา นาทีอยู่หลัง50ใช่ไหมนาทีเราไม่เอาเราก็เอามาย่อเป็นนอจุดเห็นไหมตัวนาฬิกาที่จะอยู่หลัง18ก็จะย่อเป็นนอ ตัวนาทีที่อยู่หลังเลข10เลข50มันก็จะย่อมาเป็นตัวนอหนูนอตัวเดียวนี่นอเดียวนี่จุดนี่นะครับ จุดตัวนี้ก็แยกระหว่างรายชั่วโมงกับรายนาทีเอ้าครูทำมาจนจะหมดแล้วอ่ะนักเรียนยังไม่ได้ทำเองเลยนักเรียนก็ทำเองนะครับ ตรงนี้นะอ่ะมันยังไม่พอนะนักเรียนนะมันต้องมีแถมนะครับเขาบอกว่าเขียนคำอ่านเวลาต่อไปนี้ก็คือเขามีเวลาเป็นตัวย่อมาแบบนี้นะครับนี่หรือเรียกเป็นทางการว่าการบอกเวลาแบบมหัพภาคนะครับเป็นตัวย่อแล้วมาเป็นคำอ่านที่เป็นทางการก็คือบอกเป็นนาฬิกาบอกเป็นนาทีใช่ไหมก็แค่เหมือนกับว่าตัวนี้แปลงจากคำอ่านเนี่ยนาฬิกานาทีเป็นตัวย่อใช่ไหมแต่ตัวนี้ให้แปลงจากตัวย่อมาเป็นคำอ่านที่มีคำว่านาฬิกามีนาทีอย่างเช่นข้อนี้อันนี้คือ7อะไรภาษาอ่านเป็นทางการ7นาลิมีเงามาบังนะลูกนะกากี่นาทีถ้าเป็น00แบบนี้ไม่ต้องไปบอกว่า0นาทีนะมันบอกได้บอกเป็น0นาทีบอกได้แต่มันดูแบบว่าครูไม่ได้ว่านะแต่มันดูเหมือนบ้านนอกอ่ะ7นาฬิกา0นาทีเขาไม่พูดกันนะครับมันเป็นบ้านนอกเกินไปนะทีนี้มาดูตรงนี้นะนักเรียนนะนี่16นาฬิกาก็เขียนเป็น16นาฬิกา30นาทีก็เขียนเป็น30นาทีมันง่ายนะนักเรียนมันง่ายมากๆเลยนักเรียนไปทำมานะครับนี่นะก็วันนี้คุณครูก็อธิบายเพียงเท่านี้สวัสดีครับ